การประชุมบอร์ดธกสครับซึ่งมีรัฐมนตรีช่วยคลังเป็นประธานนั้นยังไม่พิจารณาการใช้สภาพคล่องเงินส่วนเกินของธกสกับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานบอร์ดธกสออกมาพูดถึงการประชุมในวันนี้ครับว่ายังไม่ได้บรรจุวาระการพิจารณาแผนการใช้เงินสภาพคล่องส่วนเกินของธกสมาดำเนินการโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับมีเพียงรายงานมติของครม.ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเพื่อให้ที่ประชุมรับทราบและก็ยืนยันว่าปัจจุบันธกสมีสภาพคล่องเพียงพอและยังมีเวลาอีก หกถึงเจ็ด เดือนที่จะมีกลไกต่างๆเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับธนาคารซึ่งจากนี้ยังเหลือขั้นตอนการผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกาจากนั้นจะผ่านความเห็นของบอร์ดธกสและเข้าสู่ครม.เพื่อให้การอนุมัติกันต่อซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ นอกจากนี้นายจุลพันธ์ยังระบุว่าประชาชนสามารถใช้สิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกับพวกร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอย่างเช่น เค เอฟ ซี แมคโดนัลด์ ร้านชาบูร้านอาหารบุฟเฟ่รวมไปถึงร้านนอกห้างสรรพสินค้าเช่นร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านเสื้อผ้าก็เข้าเกณฑ์โครงการดิจิทัลวอลเล็ตครับ